ถ้ารายได้คุณยังขึ้นกับเวลา แปลว่ายังไม่มีระบบ AI ช่วยทำงานแทน เข้าคอร์สวางแผนกับเราด่วน
ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ทำทุกอย่างเอง แต่สร้างระบบให้ทีมทำแทน
ถ้าคุณอยากโตเร็ว ต้องมี AI เป็นทีม นี่แหละคือสิ่งที่ NRLearning สอนคุณ
AI ไม่ใช่ของเล่น แต่มันคือลูกน้องที่ไม่เหนื่อย ไม่บ่น และทำงานให้คุณทั้งวัน AI ช่วยคุณวางแผน เขียนโพสต์ และขายได้ทุกวัน โดยที่คุณไม่ต้องคิดเอง คุณไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง แค่ให้ AI ช่วยตอบคำถาม ลูกค้าก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
NRLearning สอนใช้ AI ทำงานแทน ขายแทน คิดแทน ทำแทนคุณ
หยุดวงจรนั้นด้วยคอร์ส AI Worker เปลี่ยนคุณหนึ่งคนให้มีกองทัพ AI ส่วนตัวทำงานแทนได้ถึง 5 ตำแหน่งในเวลาเดียวกัน
เหนื่อยไหมที่ต้องเป็นทุกอย่างในธุรกิจ เช้าคิดคอนเทนต์ บ่ายตอบแชท เย็นทำบัญชี ทำงานหนักแทบตาย แต่ทำไมธุรกิจโตช้าจัง
ทำงานแทบตาย แต่เงินไม่เคยโตตามเลย ปัญหาไม่ใช่คุณไม่เก่ง แต่คุณไม่มีระบบ
หลายคนทำงานเก่ง แต่ไม่เคยได้เงินก้อน เพราะไม่รู้จักคำว่าดีล
ถ้าธุรกิจคุณหยุด เมื่อคุณหยุด แปลว่าคุณยังไม่มีระบบ
โลกไม่ได้แข่งกันที่ใครขยันกว่าครับ แต่แข่งกันที่ใครใช้เครื่องมือเก่งกว่า ถ้าวันนี้คุณยังทำงานถึกๆ แข่งกับ AI บอกเลยว่าเหนื่อยฟรีครับ
ทุกคนเห็นโอกาสไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากคนสำเร็จ คือการตัดสินใจในวินาทีที่คนอื่นยังลังเล
คนที่รอจะเริ่มใหม่ทุกเดือน คนที่ทำขึ้นตำแหน่งแล้วเริ่มจากฐานที่สูงกว่า
ทำงานทั้งวันแต่เงินไม่พอใช้ เพราะคุณยังทำทุกอย่างเอง
NRLearning สอนสร้างระบบที่ทำเงินแทนคุณได้